ปล่อยเบรก ให้ข้างรถทางด้านซ้ายของเรานะห่างจากแนวหน้ารถเข้าประมาณหนึ่งเมตรนะ คันสีแดงครูจะเรียกว่าคันที่หนึ่งนะครับน้องฝนนะ ระวังรถคันกระบะด้วยเพราะหน้ารถเขาแหลมยื่นออกมาจากรถคันอื่น นี่คือช่องของน้องฝนที่จะถอยจอดก็คือ ถอยแล้วไปคันที่สองให้ตัวเราอยู่ตรงกลางรถคันเก๋งคันนี้คือคันที่สาม หยุด น้องฝนจะถอยหลังจอดเข้าซองทางด้าน
ซ้ายค่ะ
หมุนขวาให้สุดก่อนโอเคนะพอหมุนสุดปุ๊บสุดเลยให้ตึงมือเลยครับให้ตึงมือเลยครับน้องฝนพอสุดปุ๊บคืนกลับมาทางซ้ายนิดนึงเพื่อป้องกันไม่ให้ระบบพวงมาลัย power เสียแล้วนะมองกระจกขวาปลอดภัยไหม ข้างหน้าปลอดภัยปล่อยเบรกครับให้หน้ารถเฉียงขึ้นไปนับวิธีนี้นะครับ ก็เป็นวิธีที่คนส่วนมากนิยมจะใช้ในการถอยหลังจอดเข้าซองนะมองข้างหน้าไม่ชนคันแดงมองกระจกมองข้างด้านซ้ายให้ท้ายรถอยู่ประมาณกลางๆช่อง อีกนิดนึง อีกครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้นะครับก็ สามารถที่จะนำกระจกข้างซ้ายลงได้นะเพียงแต่ว่าคันนี้เป็นรถป้ายแดงนะครับเพิ่งทำฟิล์มมาก็ไม่สามารถลงได้นะแต่ถ้านำกระจกบานใหญ่นี้ลงได้ก็จะเห็นได้ชัดเจนขึ้นโอเคท้ายรถอยู่ตรงกลางๆช่องแล้วหยุดคืนกลับสองรอบนับหนึ่ง นับสองโอเคเกินละ โอเคเข้าเกียร์ถอยหลัง พอเข้า เข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บมองกล้องเพราะบางคนอาจจะเดินอยู่ข้างหลังเราปลอดภัยเนาะปล่อยรถไหลช้าๆครับถอยด้านซ้ายเน้นมองกระจกมองข้างด้านซ้าย ให้ท้ายรถลึกเข้าไปใกล้ๆช่องแล้วน้องฝนก็ค่อยๆหมุนซ้ายถูกต้องครับค่อยๆหมุนถูกครับถ้าเห็นว่าห่างก็หมุนอีกนะแต่พอละครั้งไว้แค่นี้ก่อน ถอยด้านไหนมองด้านนั้นแล้วให้ท้ายรถเราชิดรถฝั่งด้านนั้นคือคันสีดำก็คือคันที่สาม เพราะถ้าท้ายรถด้านซ้ายห่างจากคันสีดำมากท้ายรถด้านขวาอาจจะไปชนคันสีแดงได้นะโอเคปลดรถไหลครับ เอาละถ้าท้ายรถห่างจากคันสีแดงมากเอาหมุนซ้ายเพิ่มไปครับ ดีครับหมุนเพิ่มอีก หมุนอีกนิดนึง โอเคอ่าปลดรถไหลเอาถ้าห่างมากเราหมุนซ้ายสุดเลยอันนี้ถือว่าห่างเยอะหมุนสุดเลยถูกครับหมุนสุดนะ โอเคซ้ายไม่ชนแล้วมองด้านไหนครับมองขวาเห็นหน้ารถเห็นกลางรถพวงมาลัยค้างไว้ก่อนนะปล่อยรถไหลเราจะรู้ได้อย่างไรว่าไม่ชนรถคันแดงคือเห็นท้ายรถเขาโอเคตอนนี้อย่าเพิ่งคืนพวงมาลัยครับให้รถ ตรงก่อนตอนนี้รถยังเอียงอยู่ปล่อยรถไหลครับน้องฝนอาจจะมองฝั่งตรงข้ามก็ได้เพราะแนวเส้นสีขาวฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเป็นแนวเดียวของเราโอเคได้ละกลางแล้วหยุดเลยหมุนสุดคืนสองรอบนับหนึ่งแล้วนับสองโอเคปล่อยรถไหลช้าๆ ไปไปครับคราวนี้ก็ซ้ายขวาไม่มองแล้วมองกล้องแล้วว่ามีเสาไฟฟ้ามีต้นไม้อยู่ข้างหลังไหมถ้ามีเสาปูนกั้นล้อหลังแล้วก็ล้อหลังก็แตะเสาปูน โอเคโอเคถ้าเราจะจอดรถก็กดคำว่า P parking เลย นะครับปิดไฟฉุกเฉินดีมากนี่คือถอยหลังจอดเข้าซองทางด้านซ้ายได้เลยครั้งเดียวนะโดยการปรับพวงมาลัยแก้ให้รถอยู่ตรงกลางให้ได้มากที่สุด